ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของน้องไนซ์ก็อย่าลืมกดปุ่มสีแดงให้น้องด้วยนะคะ จุ๊บจุ๊บ กดเลยที่ตัวนี้เลยนะคะ ที่ค่ะน้องไนซ์ไม่อยากอยู่เฉยๆน้องไนซ์อยากถ่ายค่ะขอที่ถ่ายก็ ถ่ายไปหมดแล้วอะค่ะไม่มีอะไรจะแม่ถ่ายอะไรดีอะ
ไม่รู้อะวันนี้ไม่มีอะไรรีวิวค่ะ
เราได้ที่อ่านแล้วค่ะ
รีวิวอะไรดี
กี spinner นี่ค่ะกี spinner ที่เขากำลังมีกระอยู่ค่ะ
ว้าว มันคือ hand spinner หรือว่าลูกข่างมือใช่ไหมคะ
สปินเนอ ร์
ช่วงนี้กำลังฮิตมากเลยอะของเล่นอันเนี้ยทั้งไทยและนอก
วันนี้ จะใส่ ค่ะ
ใช่ทั้งเมืองไทยแล้วก็เมืองนอกนะน้องไนซ์อันเนี้ย
แล้วก็ อาเกะประเทศอะไรก็
ใช่ช่วงนี้คือทั้งไทยทั้งเทศนะเขาฮิตเล่นตัวนี้กันมากเลยเขาบอกว่า
ถ้าประเทศเขาฮิตกันมาก
ใช่ แล้วบางคนนะที่เขาเล่นเก่งๆอ่ะน้องไนซ์คือเขาจะมีกลุ่มในการเล่นของเขาแบบโอ้โหเล่นได้แบบขั้น
ตอนนั้นจะแกะเลย
แกะเลยเล่นได้แบบขั้นเทพมากแล้วอันเนี้ย มันจะมีทั้งแบบเป็นลายการ์ตูนลายเยอะแยะมากเลยแล้วก็มีไฟไม่มีไฟ ว้าวของน้องไนซ์มีไฟด้วยอ่ะ อู้
นะเล่นไม่ธรรมดา
เล่นแบบไม่ธรรมดา
นี่
เดี๋ยวแม่ถ่ายให้เดี๋ยวแม่ถ่ายให้ ไหนโชว์เล่นแบบขั้นเทพสิน้องไนซ์บอกว่าน้องไนซ์อยากได้มากดูสิ
น้อง
ได้แล้วก็จะเล่นเป็นไหมนะ
โยไปแล้วก็แบบนี้
อ้าวเอามือ
โยแบบนี้
ใช
อย่างนี้
่
ก็
อ้าวหมุนแรงๆอ้าวมือออกเลย บางทีนะน้องไนซ์อย่างที่แม่เห็นเขาเล่นกันน่ะเขามี challenge กันด้วยนะก็คือแข่งกันสมมติว่าหมุนหน้าผากค่ะ ตอนนี้กำลังสาธิตการเล่นแบบขั้นเทพนะ
นี่นะดู
มีไฟวิบวับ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 ด้วย
พี่ดู
ค่ะดูค่ะ หมุนแรงๆ วู้ เงยหน้าเดี๋ยวแม่หมุนให้หนูกดเอาไว้ หนูกดเอาไว้นะเงยหน้าอีก วู้ สุดยอดค่ะ ค่ะ ตรงเนี้ยอันเนี้ยจะบอกว่าเราวางได้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะ เล่นแล้วมันก็เพลินดีเนาะ วู้สนุกไหมคะ
แม่มีมากี่อาคะ
แม่มีมาอันเดียวค่ะแต่ว่าน้องไนท์แม่จะบอกอันนี้ให้ spinner อันเนี้ยที่แม่ซื้อมา มันปรับไฟได้หลายระดับ
ใช่ค่ะ
นี่มันมีข้อพิเศษของมัน
นี่ค่ะ
การที่ปรับไฟเรา ใช่เราจะกดไฟไปเรื่อยๆมันปรับได้5ระดับนะลองกดดูค่ะจะไฟเป็นไฟแบบว่าโชว์วิบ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 แบบเร็วๆรัวๆแล้วก็แบบนิ่งๆเราชอบแบบไหนเราก็ลองแบบนั้นดูลองทีละแบบไหมน้องไนท์แล้วก็ลองหมุนดู
นี่ค่ะปิดไฟได้
ใช่อันนี้ปิดไฟลองดูค่ะ เวลาปิดไฟแล้วมันก็ไม่ค่อยสวยเนาะ ใช่ไหม
มันไม่หมุนเลยอะ
ก็หนูกดมันแน่นไปไงคะ หมุนเลยค่ะแม่กดให้แม่กดให้แล้วหนูหมุนเลยไฟมันอยู่ฝั่งนี้
นี่ค่ะ จะเป็นยังไงบ้างคะสวยไหมคะไฟ ถ้ามันแข็ง
ใช่ถ้าหากว่าเราจะให้มันอยู่เราก็แตะตรงกลาง โอ้มันอยู่ในผับเลยอ่ะ ตึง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 วู้ <laughs> สุดยอด
จริงๆหนูอยากได้แบบสองคู่แบบนี้
อยากได้มาสองอันใช่ค่ะถ้าหากว่าอยากจะสนุกมากๆแม่เห็นในอินเทอร์เน็ตนะที่แม่ดูในคลิปของ
วิชาเด็กเหรอ
ต่างประเทศนะที่แม่เห็นนะคือเขาวางซ้อนกันน่ะน้องไนท์วางซ้อนกันหลายๆชั้น
ตอนไหนก็รู้ค่ะ
ใช่
ฝรั่งก็ทำ
ใช่ฝรั่งที่เมืองนอกเขาทำเนอะหลายอันน่ะแล้วเขาก็เล่น challenge กันสนุกมากๆแต่อันนี้เดี๋ยวนะน้องไนท์ยังเล่นไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่เดี๋ยวน้องไนท์จะไปฝึกมาใหม่ใช่ไหม แล้วพี่ๆคนไหนล่ะคะพี่ๆหรือว่าน้องๆคนไหนเคยเล่นเราบ้าง
พี่ๆนะคะ ตัวเล่นนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้น้องไนซ์ด้วยนะคะ
สนุกหรือไม่สนุกหรือว่าซื้อมาแล้วเป็นแบบไหนกันบ้าง มีการยกมือด้วยอ่ะ
ถ้าพี่ๆคนไหนคิดว่าเล่นหรือไม่สนุกก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้น้องไนซ์ด้วยนะ โอ้ดูสิ หมูได้ด้วย
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะของใครซื้อมาแบบไหนลายไหนมีไฟหรือไม่มีไฟอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะ บ๊ายบายค่ะ